สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยะสมากิระสัทธานนท์นะคะ ต้องนั่งตรงแดดทุกคน แดดมันสะท้อนกระเบื้อง คือแดดแรงมากนะคะ อันนี้แดดมันสะท้อนกระเบื้องนะคะ <laughs> แดดแรงมาก ถ้านั่งหน้าบ้านนี่ไม่ไหว ไลฟ์หน้าบ้านไม่ไหวนะจ๊ะ ทุกคน วันนี้มาด้วยหัวข้อว่า นอกจากจะได้หุ่นกระชับนะ กล้ามเนื้อกระชับ ยังได้กรดไหลย้อนที่ดีขึ้น ทำไมถึงได้กรดไหลย้อนที่ดีขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่ปุ้ยเป็นกรดไหลย้อนนะจ๊ะทุกคน แม่ปุ้ยเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แล้วแม่ไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วแม่ก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปคอยหาหมอ ไม่ต้องไปคอยหาหมอ แล้วก็ไม่ต้องไปคอยแบบว่ากินยาอะไรเงี้ย พ่อชอบไปซื้อสมุนไพร พ่อปุ้ยก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพแม่นะ พ่อปุ้ยก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยให้แม่น่ะกินยาหมอ ชอบไปหาอะไรนะ แม่ปุ้ยเป็นเบาหวานใช่ไหม เขาไปซื้อ เขาไปเอาต้นป่าช้าเหงามาปลูก ทุกคนรู้จักปะ <laughs> ต้นป่าช้าเหงา เอามาปลูกให้แม่ต้มกิน บางทีแม่ก็เคี้ยวใบสดๆ สองใบ วันละสองใบอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราก็หัวเราะ เราก็ขำ ชื่อน่ารักดีเนอะ ป่าช้าเหงาอะไรเงี้ย ก็คือประมาณว่าตายยาก ตายยาก ตายยาก ก็คือแบบมันไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บก็ตายยากเนอะ อ่ะ ไอ้ทีนี้เราก็ปล่อยเขาไป ให้เขากิน เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรต้มเนาะ ก็ปล่อยเขาไป คนแก่คนชราอะไรเงี้ย เห็นไหม ขนาดพ่อกับแม่ปุ้ยเขายังกลัวเรื่องสารเคมี เรื่องสารตกค้าง เรื่องยา คำว่ายาทุกคนมันจะมีสารเคมีตกค้าง ทำให้ไตเราทำงานหนักใช่ปะ มันเป็นสารสะสม สารตะกั่ว สารอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ทีนี้ปุ้ยก็เลยเอาโปรตีนไปให้แม่กิน แล้วโปรตีนที่แม่กินไปกินมา แม่ก็หายจากกรดไหลย้อน แต่แม่ปุ้ยเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายนะ คนแก่ขี้เกียจนะ เขาเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกาย เขาก็กินสองแคปซูลตอนเช้าแค่นั้นเอง แล้วแม่เอวลดลง แม่ผอมลงนะคะ แม่ผอมลง แม่เอวลดลงนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องรองช้ำนะคะ เมื่อวานไปเจอคนโพสต์หา มีใครมีวิธีรักษารองช้ำได้บ้าง อยากหายรองช้ำเจ็บมาก ปุ้ยเคยเป็น แต่ตอนนั้นเป็นตอนกีตาร์ ตอนนี้หายแล้วนะ ไม่ได้สังเกตเลยว่ามันหายเอง เป็นตอนกีตาร์เท่าไหร่อ่ะ ไม่กี่ขวบ ไม่ถึงขวบมั้ง เป็นรองช้ำตอนกีตาร์ไม่ถึง 1 ขวบนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือ เชื่อไหมว่าการเป็นรองช้ำมันทรมานมากๆ มันเดินไม่ได้ มันเจ็บทุกคน ใครที่เป็นรองช้ำอะนะคะ มันเจ็บมาก มันทรมานมาก น่าจะเกิดจากการที่ร่างกายเราไม่มีโปรตีน ไม่มีอะไรเข้าไปรักษาสมดุลให้ร่างกาย ให้ร่างกายเราอะมีความแบบมีโปรตีนตั้งแต่หัวยันเท้าเนี่ย เห็นไหม เห็นความสำคัญของโปรตีนหรือยังทุกคน เห็นความสำคัญของโปรตีนหรือยังว่า เนี่ย ขนาดเราเป็นรองช้ำมาเรายังหายเลย เราเป็นกรดไหลย้อนเรายังหายเลย อันนี้คือ อันนี้คือไอ้นี่นะคะทุกคน ตื่นแล้วลูกชาย ลูกชายสุดที่เลิฟนะคะ อันเนี้ยนะคะ ถ้าร่างกายเราไม่มีโปรตีนในร่างกายอะถ้าตัวเราไม่มีโปรตีนในร่างกายอะไม่เอาโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเป็นอะไรบ้าง เป็นรองช้ำเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น เป็นอะไร เป็นเกาต์นะคะ เป็นพวกอะไรนะ เจ็บเนี่ยรูมาตอยใช่ไหมเป็นรูมาตอยเป็นข้ออักเสบ เป็นผมร่วง เป็นผิวแห้ง เนี่ยทุกคนนะคะ แล้วก็เล็บก็จะแบบว่าเนี่ยปุ้ยเป็นคนทาเล็บเนาะ ปุ้ยเป็นคนทาเล็บ ชอบทาเล็บก็จะนี่แหละ ก็เล็บมันก็จะขาวๆ แต่ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้เล็บขาวนะ ตอนนี้ปุ้ยไม่เล็บเหลืองนะทุกคน ใครที่ชอบทำเล็บจะรู้ว่าเล็บมันจะขาวๆเหลืองๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโปรตีนในร่างกายมันจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นมากๆนะคะ สุขภาพดีขึ้นมากๆ ไม่ต้องไปตามหาอะไรเลยทุกคน จริงๆนะ ไม่ต้องไปตามหาแบบว่าที่ไหนมีรักษาภูมิแพ้ ที่ไหนแบบว่ามียารักษาแก้ภูมิแพ้ดีๆมั่ง ที่ไหนมียาแก้รักษาโรคกระเพาะมั่ง ที่ไหนมียาที่ร้านไหนแบบหมอไหนรักษากรดไหลย้อนเก่งๆ รักษาริดสีดวงทวารหนักเก่งๆ คือไม่ต้องตามหาเลย แค่คุณกินโปรตีนตัวนี้ให้ถึง แค่คุณกินโปรตีนตัวนี้ให้ถึงแค่นั้น ง่ายมาก ง่ายนิดเดียว กรรไกรไขผ้าไหมอยู่ไหน ไข่1ใบ2.50 บาท กรรไกรหาย <laughs> ใครเคยเล่นมั่งตอนเด็กๆใครเคยเล่นมั่งนะ ตอนเด็กๆใครเคยเล่นกรรไกรไขผ้าไหมมั่งทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าโปรตีนที่ซื้อของปุ้ยไปกินเนี่ย มันจะสะสมไหม มันจะมีสารพิษในร่างกายในภายภาคหน้าไหม ตับไตไส้พุงเราจะพังไหม ถ้าพังนะทุกคน นายแพทย์เปี่ยมโชคพังก่อนเลยค่ะ ทานโปรตีนตัวนี้มา 20 กว่าปีกะวันละ14 แคปซูลนะคะ เราเพิ่งกินแค่วันละไม่กี่แคปซูลเอง ปุ้ยกินวันละ 5-6 แคปซูลเองทุกคน เนี่ย ปุ้ยยังไม่เป็นอะไรเลย ปุ้ยกินมาปีหนึ่งแล้ว ปุ้ยทานโปรตีนมาปีหนึ่งแล้ว ปุ้ยมีแต่สุขภาพดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่มีแบบว่าแย่ลงเลยนะ สุขภาพปุ้ยดีขึ้นดีขึ้นตลอดเลย ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีแบบว่า ไม่ได้มีแบบว่าสุขภาพแบบว่าแย่ลงนะ สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สุขภาพปุ้ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่ก็ดีขึ้น พ่อก็ดีขึ้น แล้วก็คนรอบข้างนะ คนรอบข้างที่เขาแบบว่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็เมื่อวานปุ้ยไปเจอเป็นโรคพุ่มพวงนะคะ เป็นโรคพุ่มพวง ตัวบวมมาก ตัวบวมเนื่องจากอะไร เนื่องจากอาหารการกินเขาอะ ถ้าเขาจะต้องดูแลการกินเป็น2เท่าของเราปกตินะ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูแลเรื่องการกินอาหารนะ เรื่อง ถ้าตามใจปากทุกคนจะบวมตัวจะบวมนะ เมื่อวานไปเจออยู่คนหนึ่งใน TikTok นะคะ เมื่อก่อนตัวเล็กมากผอมมากจนน่าจะเป็นคือการเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยมันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งมันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งที่ มันสะสมอยู่ในร่างกายนะคะ แดดมันส่อง มันสะสมอยู่ในร่างกาย ก็ทำให้เราอะเป็นตัวบวม ทานนู่นนิดนี่หน่อยก็ตัวบวม บวมแบบบวมเป่งอะทุกคน เพราะว่าปุ้ยยังมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งแล้วเขาไม่บอกปุ้ย เขาไม่บอกปุ้ยว่าเขาเป็นโรค พุ่มพวง เขาบอกแต่ว่าเขาเป็นแค่ความดัน เป็น yoyo effect จากที่ ยาลดความอ้วน เขาบอกมาแค่นั้นเขาบอกมาแค่นั้น ถ้าเขาโยโย่จากเอฟเฟกต์ความอ้วนปุ้ยเลยบอกว่าพี่คะถ้าพี่ทานโปรตีนปุ้ยไปเนี่ยจะลดยากหน่อย3เดือนอาจจะ3เดือนนะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาจจะมากกว่า3เดือนนะคะถ้ายังกินแบบว่าน้ำมะพร้าวอยู่นมจืดแทนน้ำอยู่กินน้ำกระเจี๊ยบอยู่แล้วก็กินอาหารหวานในตลาดอะไรอย่างเงี้ยกินขนมหวานซึ่งคุณลูกค้าก็บอกว่าเขาชอบกินน้ำมะพร้าวกินทุกวันแล้วก็ขนมหวานในตลาดกินทุกวันเป็นคนที่หยุดปากไม่ได้ชอบกินจุกจิก ปุ้ยก็เลยบอกว่าไม่ได้ให้พี่หยุดนะไม่ได้ให้พี่หยุด สมมติว่าวันนี้พี่กินนมแทนน้ำใช่ไหมก็ให้พี่ลดจากสมมติว่าวันนี้กิน5กล่องก็ให้ลด5กล่องเหลือ4กล่อง <coughs> เหลือ4กล่อง <coughs> แล้วอีก2 <coughs> และอีก 2-3 วันก็ไปลดเหลือ3กล่องลดเหลือ2กล่องเรื่อยๆอย่าหักดิบใครที่ติดหวานอย่าหักดิบนะคะถ้าหักดิบแล้วเราจะเป็นลมเหมือนร่างกายน็อกน้ำตาลนะคะ <laughs> เมื่อเช้าปุ้ยตื่นมากินแล้วนะเมื่อเช้าปุ้ยตื่นมาปุ้ยกินคู่นี้ก่อนนะคะกับน้ำ2แก้วนะคะน้ำเปล่าดื่มน้ำเปล่าตอนเช้าช่วยในเรื่องอะไรเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องผิวพรรณเรื่องให้ร่างกายสดชื่นเรื่องให้ผอมเร็ว ถ้าใครไม่มีเวลาออกกำลังกายแบบปุ้ยปุ้ยตื่นสายเนาะเมื่อเช้าตื่นประมาณตี 5ตื่นสายนะไม่มีเวลาออกกำลังกายปุ้ยกินไปเลย2แคปซูลกินแล้วนะ2แคปซูลแล้วก็ทำงานบ้านปั่นผ้าถูบ้านหุงข้าวเนี่ยก็คือการแบบขยับร่างกายแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เน้นเอวไม่ได้เน้นแขนขาแต่ร่างกายขยับเพื่ออะไรเพื่อให้ระบบเผาผลาญได้ทำงานถ้าระบบเผาผลาญเราไม่ทำงานมันก็จะ มีกล้ามเนื้อช้ามีกล้ามเนื้อช้านะคะทุกคน กาแฟตัวเนี้ย280 บาท มี17ซอง มี17ซองช่วยในเรื่องอะไร เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับปุ้ยเลยปุ้ยเป็นคนติดกาแฟปุ้ยเป็นคนชอบกินของหวาน กับของหวานนะที่นี้คือเบเกอรี่เค้ก ชานมปั่นใส่วิปครีมเยอะๆไอติมใส่วิปครีมชอบกินตัดใจทุกคนพยายามตัดใจที่จะกินตัวนี้ อะไรนะโซดาน้ำผึ้งมะนาวชอบกินแล้วก็อะไรอีกนมสด นมสดบาซูก้าอะไรอย่างเงี้ยชอบกินแล้วสรุปเป็นไงมันมีแต่ผลร้ายกับร่างกายนะทุกคนมันเป็นไขมันสะสมเป็นความหวานสะสมก็อาจทำให้เราเป็นปวดเกาต์ปวดกระดูกตอนนี้ปุ้ยตรงนี้อักเสบนะตอนนี้เนื้อเยื่อตรงนี้อักเสบนะคะปวดแขนมากนะคะ เนี่ยทำไมปุ้ยยังปวดแขนอยู่ทั้งที่กินแบบโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปุ้ยไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายและปุ้ยกินของหวานควบคู่ไปด้วยมันก็เลยไปตีกันอะมันไม่รู้จะไปรักษาอะไรยังไงเนาะเขาจะไปซ่อมแซมสิ่งโปรตีนที่ปุ้ยกินเนี่ยจะไปสวัสดีค่ะ โปรตีนที่ปุ้ยกินเนี่ยจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายในระบบต่างๆก่อนยิ่งตอนนี้จะเป็นประจำเดือนนะมันจะทำให้ปุ้ยเพลียคูณ2เลยเพลียเป็น2เท่านะคะ แวะมาเมาแป๊บหนึ่งนะไปใส่บาตรแล้วเดี๋ยวจะกี่โมงละ 7:30 เดี๋ยวจะแวบสวดมนต์แป๊บหนึ่งนะคะ จะแวบสวดมนต์แป๊บหนึ่งก็ไปใส่บาตรแล้วก็ไปไหว้พระพ่อพระใหญ่มานะคะขอพรขอให้ชีวิตดีการเงินดีลูกค้าดีทำการสิ่งใดนะคะก็ขอให้ คิดสิ่งใดทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายนะคะไปขอพรมาไม่บนนะไม่บนนะกลัวจำไม่ได้ว่าบนอะไรไปบ้างไม่บนใครทั้งนั้นนะคะใช้ขอพรเอานะคะท่านให้ก็เป็นถือเป็นวาระที่ดีกับเราแต่ขอทุกวันแต่ไม่ได้หวังผลนะว่าถ้าไม่ได้เราไม่ศรัทธาไม่ใช่เราไปไหว้พระเพื่อความสบายใจเพื่อความสุขคือเป็นคนชอบไหว้พระ ไปไหว้พระแล้วก็ขอพรคือไม่เราก็ไม่ได้ขอเกินอะไรใช่ไหมเราไม่ได้ขอแบบถูกรางวัลที่1อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราขอว่าขอให้ชีวิตดีการงานดีคนรักดีเงินทองหลั่งไหล เข้ามาแบบฟุกๆมีลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอพรว่าขอให้แบบว่าคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ สำเร็จได้โดยง่ายคือแบบขอพรเอานะคะขอแล้วก็เดี๋ยวจะมาสวดมนต์ที่บ้านเนาะนั่งกรรมฐานเอาอะไรมาอะไรเอาแบบ สวดมนต์กรรมฐานเนาะสายมูอะไรอย่างเงี้ยสายมูก็จะสวดคาถาเงินล้าน9จบแค่นี้ไม่มีอะไรนะคะสายมูปุ้ยนี่ไม่ได้ว่าเล่นของหรือว่าไปเสียเงินที่จะบูชาอะไรมาแบบ แพงๆอะไรไม่ใช่สายมูของปุ้ยคือสวดมนต์อธิษฐานขอนะคะใส่บาตรปฏิบัติดีกับพ่อกับแม่แล้วก็กับลูกกับสามีอะไรแค่นี้มีแค่นี้เองปฏิบัติดีกับเพื่อนร่วมงานถึงแม้ว่าเขาจะไม่ดีกับเราแต่เราก็ คือเป็นของเราอะเป็นคนดีของเรานี่แหละถึงแม้ว่าใครจะร้ายกับเรานะคะมีทุกที่ มีทุกที่ทำงานมีทุกสถานที่มีทุกสังคมที่เพื่อนร่วมงานจะร้ายและนินทาเราลับหลังเป็นเรื่องปกติไม่ต้องซีเรียสมันเป็นความสุขของเขาเขาไม่ชอบเรามันเป็นปัญหาของเขาเรามีหน้าที่เจิดจรัส เรามีหน้าที่เจิดจรัส เรามีหน้าที่เก็บแต้มเงินล้าน แล้ว คิดดูสิ ถ้าเราได้เงินล้านใครจะดิ้นตาย ใช่ไหมเขาหรือเราที่ดิ้นตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นปล่อยนะจ๊ะปล่อยนะจ๊ะใครอิจฉาเราใครนินทาเราใครด่าเราลับหลังปล่อยจ้ะ ทำไมเอาเรื่องนี้มาพูด มีอยู่คนหนึ่ง มีคนหนึ่งจะแบบเป็นคนชอบคิดมาก ชอบเข้ามาถาม จะมีคนหนึ่งคิดมาก อุ๊ย นิดคำพูดใครแบบว่าใครแสดง กิริยาไม่ดีนิดหน่อยก็พลังตกอะไรอย่างนี้ ใครแบบพูดไม่ดีด้วยนิดหน่อยก็พลังตกอะไรอย่างนี้ ก็เลยเฮ้ย ปุ้ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ปล่อยเขา ปล่อยเขา เราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข เขาปล่อยเขา เขาเป็นแบบนั้นก็เรื่องของเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีหลายคนนะที่เข้ามาคุย คุยได้ปรึกษาได้ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ซีเรียสแล้ว เพราะว่าปุ้ยไม่ได้เอาพลังตกของเขามาใส่ตัวนะคะ ปุ้ยไม่ได้เอาพลังตกของเขามาใส่ตัว เพราะฉะนั้น สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ วันนี้รับเงินแบบ โอ้ย รับเงินแบบ 5-6 พันขึ้นไปกันนะทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะ คิดสิ่งใด คิดถึงคนไหนคนนั้นก็เข้ามาซื้อของเราเลยนะทุกคน พี่น้องอาบน้ำเสร็จแล้วไปอาบน้ำไปลูกไป ไป น้องอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะ เข้ามาแวะให้ความรู้นะ ให้ความรู้ว่านอกจากจะได้หุ่นกระชับจากโปรตีนดีๆ นะ ก็ยังได้กรดไหลย้อน เพราะว่าแม่ปุ้ยเป็น แม่ปุ้ย ท่านไหน <laughs> ไม่ใส่เกงในเปล่า ยังไม่ใส่เกงใน ปิดไว้เลย ลูกสาวไม่ใส่เกงในเดินผ่านไลฟ์สด <laughs> นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ เดี๋ยวปุ้ยไปสวดมนต์ก่อนนะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ